สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับกลับสู่ความรู้ป.6 เอ้ยความรู้ป.6 เข้ามาหนึ่งอะไร ความรู้ม.1 นะคะ วันนี้นะคะ ความรู้ม.1 เนี่ยก็จะมาพูดถึงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะวันนี้เป็นวันอังคารนะคะ เมื่อวานก็ลงของภาษาอังกฤษไปเนาะเพราะว่า skip วันข้ามมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในวันนี้เลยค่ะ เราพูดถึงคนที่เรานะคะ เราพูดถึง พืชนะคะ วันนี้ก็จะมาเริ่มเรื่อง สัตว์นะคะหรือสิ่งมีชีวิตนั่นเองมาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อใดคือสัตว์มีกระดูกสันหลัง 1. ปลาดาว 2. ปลิง 3. งู และ 4. ไส้เดือนค่ะ ข้อไหนเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเอง เรามาดูกันเลยนะคะ ทุกคนก็ทายกันไปเลยนะคะ แล้วก็ใครอยากตอบพร้อมๆกันก็ตอบด้านล่างพร้อมกันนะจ๊ะ โอเคจ้ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ คำตอบนะคะที่ถูกต้องก็คือคอควายนะคะหรือว่าข้อที่3ก็คืองูนั่นเอง เพราะว่างูเนี่ยเป็นกระดูกที่มีสันหลัง ซึ่งการที่มันตั้งตัวได้คือแปลว่ามีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ ข้อที่7นะคะ ข้อใดคือสัตว์ที่ ไม่มีกระดูกสันหลังนะอันแรกคือมีเนาะอันนี้ไม่มี อันแรกนะคะ จระเข้ค่ะ2คางคก3งูและ4ไส้เดือนค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าใครฟังในข้อเมื่อกี้นะคะ จะรู้ว่าคำตอบคือข้อไหนนะคะคำตอบก็คือข้อ4นั่นเองไส้เดือนนะคะ เพราะไส้เดือนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะเรามาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่3สัตว์ในข้อใดคือสัตว์เลือดเย็นค่ะ 1. จระเข้ 2. กบ 3. ปลาไหล และ 4 ถูกทุกข้อค่ะ ค่ะทวนคำถามอีกครั้งนะคะคำถามก็คือว่าสัตว์ในข้อใดเนี่ยไม่ใช่ ข้อใดคือสัตว์เลือดเย็นนั่นเองค่ะคำตอบเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะคำตอบก็คืององูนะคะ เพราะทั้งจระเข้กบปลาไหลล้วนแล้วเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นทั้งหมดจึงต้องตอบข้อที่บอกว่าถูกทุกข้อนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่4แล้วนี่คือใกล้มากเลยนะวันนี้คือแบบเร็วนิดนึงนะจ๊ะค่ะ ข้อที่4นะคะ สัตว์ชนิดใดที่มี ปฏิสนในการปฏิสนธิภายนอกนะคะ1ค่ะ ปลาหางนกยูงค่ะ 2เขียด 3อึ่งอ่างและ4ถูกทุกข้อนั่นเองค่ะ การปฏิสนธิภายนอกก็คือการ ให้กำเนิดสิ่งลูกของมันนะภายนอกร่างกายนั่นเองค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือ ข้ององูนั่นเองนะคะ เพราะทั้งปลาหางนกยูงเขียดและอึ่งอ่างนะคะล้วนเป็นสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอก คือตัวเมียเนี่ยจะวางไข่ไว้ด้านนอกร่างกายนะคะ และให้ตัวผู้เนี่ย ปล่อยน้ำเชื้อหรือน้ำอสุจิเนี่ยใส่เพื่อให้ เกิดการปฏิสนธินะคะคำตอบที่ถูกต้องก็เลยเป็นข้ององูก็คือถูกทุกข้อนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่ 5 นะคะของวันนี้นะคะ คือข้อสุดท้ายนั่นเองนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สัตว์ชนิดใดเนี่ยที่มีการปฏิสนธิภายในนะคะ 1. ช้าง 2. กบ 3. ปลากัด และ 4. ไม่มีข้อใดถูกนั่นเองค่ะ คำถามนะคะก็คือข้อสัตว์ในข้อใดเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในนะคะ ก็จะมีช้าง มีกบ มีปลากัด แล้วก็ไม่มีข้อใดที่ถูกเลยค่ะ ซึ่งคำตอบเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะคำตอบก็คือกอไก่นั่นเอง ช้างเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายใน คือตัวผู้เนี่ยจะต้องพ่นน้ำอะค่ะพ่นอสุจิใส่ภายในร่างกายของตัวเมีย ส่วนกบและปลากัดเนี่ยมีการปฏิสนธิภายนอกนะคะ เพราะตัวเมียเนี่ยจะวางไข่ไว้ด้านนอกร่างกายและให้ตัวผู้เนี่ยพ่นอสุจิใส่เพื่อให้เกิดการปฏิสนธินั่นเองค่ะเอายังไงกันบ้างคะวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ง่าย ๆเลยเนาะก็ใครชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้คลิปของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยอิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณหนังสือนะคะ ความรู้ม.1 ทุกวิชานั่นเองนะคะ พิชิตข้อสอบเต็ม 100%เกรดเฉลี่ย 4.0 ทุกเทอม จากทาง <coughs> Think Beyond Genius นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย